เก็บละ
สวัสดีครับพบกับรายการ gun TV วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องคิงคองครับ ประวัติของคิงคองนั่นเอง หลายคนเอ้ยหลายคนคงจำได้ถึง ภาพลิงยักษ์ที่ออกอาละวาดป่วนเมือง โดยการปีนตึกอัมอัมไพร์สเตทแห่งนิวยอร์ก เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นลิงกอริลลา ยักษ์อาศัยอยู่บนเกาะหัวกะโหลก เกาะลึกลับกลางมหาสมุทรอินเดีย เหตุที่มีขนาดใหญ่โตผิดจากลิงกอริลลาทั่วไป เนื่องจากมีมันเป็นลิงมีที่มีลักษณะผิดปกติทางพันธุกรรม ซึ่งบนเกาะแห่งนี้ยังไม่สะยังมีไดโนเสาร์แมลงยักษ์สายพันธุ์
รักได้
หลากสายพันธุ์นั่นเอง และต้นไม้ยักษ์ คิงคองถูกพบโดยนักสำรวจกลุ่มหนึ่งเขาได้พาคิงคองกลับมา
เดี๋ยวก็ตาเสียนะมืดอย่างนี้อ่านหนังสือ
อัง ยังกรุงนิวยอร์กเพื่อหวังให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลก แต่ราชาแห่งแห่งสัตว์อย่างมันก็อยู่ใต้อำนาจมนุษย์ได้ไม่นานจึงออกอาละวาดสร้างความเสียหายในให้กับกรุงนิวยอร์กในที่สุด
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
พูดพูดแบบ